คือตอนนี้เขาแค้นมากอะแล้วลูกหนูสี่ขวบเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะค่ะหนูขอวอน ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องผู้บังคับบัญชาการช่วยหนูหน่อยคือตอนเนี้ย เงินที่พวกคุณเอาไปอะ มันเป็นค่าเช่าห้องมันเป็นเงินที่ผ่อนรถหนู แล้วคือตอนนี้เขาจะไล่หนูออกจากห้องอยู่แล้วว่าหนูจ่ายช้า
วันนี้จ่าคิงพาผู้เสียหายมาทำอะไรครับ
ครับอ่าอย่างเงี้ยทั้งพูดง่ายๆว่าทั้งผัวทั้งเมียครับก็ร้องผมมานะฮะก็มีอ่าพูดง่ายๆก็มีอ่าเจ้าที่ตำรวจสืบนะประมาณสี่คนนะฮะก็อยู่ในอ่าพื้นที่สภ อ่าจังหวัดนนทบุรีฮะก็ได้พูดง่ายๆก็ได้มีการอ่ารีดทรัพย์ฮะเอาเงินผู้เสียหายไปประมาณแสนกว่าฮะก็มีการทำร้ายร่างกายด้วยครับแล้วก็เดี๋ยวจะให้น้องเขาเล่า อย่างละเอียดว่าเหตุการณ์เนี่ย ทำไมถึงโดนรีดทรัพย์ไปประมาณแสนกว่าบาทครับโดยเจ้าที่ตำรวจอ่านนทบุรีครับเชิญเลยครับพูดเลยครับดังๆฮะ
สวัสดีครับ คือเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่ แถวบางกรวยแล้วกันผมผมมีอาชีพเนี่ยรับส่ง รับซื้อรับส่งแล้วก็ขายเครื่องสังฆภัณฑ์ครับวันนั้นผมก็ไป รับซื้อรับขายเครื่องสังฆภัณฑ์เนี่ยตามปกติก็คือว่าจอดรอเจ้าของร้านเพราะว่ามันติดเวลาตอนเที่ยง ก็เลยจอดรอแล้วก็คือว่านั่งรออยู่บริเวณข้างรถยนต์ของผม แต่ทีเนี้ยก็มีรถกระบะสีขาวเนี่ยครับผมเข้ามาเทียบจอดแล้วก็ลงมาถามผมว่านั่งทำอะไร คือว่ายุ่งเกี่ยวยาเสพติดไหมอะไรเงี้ยมาทำอะไรคนเดียวอะไรเงี้ยแล้วก็คือว่าเข้าจู่โจมทำการค้นตัวผมโดยที่ไม่มีหมายแล้วก็ผมขอทราบสาเหตุในการเข้าค้นตัวผมแล้วก็เข้าค้นรถผมเนี่ยเขาก็ไม่ให้คำตอบ แล้วคือในการแสดงตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็คือว่าเอาบัตรให้ดูแล้วก็เก็บ ผมขอทราบชื่อขอทราบว่าอยู่เอ่อหน่วยงานไหนเขาก็ไม่บอกในทีแรกครับผม ก็เกิดการค้นรถแล้วก็เกิดการเอายาเนี่ยไปวางในรถผม แล้วก็ดึงโทรศัพท์ผมไปเอาทรัพย์สินของมีค่ากระเป๋าเงิน คือว่าของมีค่าของผมเนี่ยตำรวจเอาไปหมดเลยโดยที่ผมถามว่าเออพี่ครับพี่เอาไปไม่ได้ผมขอทราบข้อกล่าวหาหน่อยเขาก็ยังไม่บอก ให้ผมบอกว่าเงียบๆใช้คำว่าให้ผมมาเงียบๆอยู่เฉยๆถ้าไม่อยากติดคุก ครับผมเสร็จแล้วเหตุการณ์เนี่ยก็คือว่า เขาต้องการที่จะได้ตัวเพื่อนของผมคือมันเป็นคนรู้จักของผมผมต้องเรียนบอกอย่างนี้ก่อนว่าผมเคยติดคุกมาก่อนแต่เป็นคดีฆ่านะครับ อ่าผมไม่เคยยุ่งเกี่ยวยาเสพติดเลย คือเขาต้องการที่จะสาวไปถึงตัวบุคคลคนนี้โดยที่นกต่อที่เขาได้ตัวมาเนี่ยติดต่อคือว่าล่อซื้อยากับนายคนนี้ไม่ได้และนกต่อเขาก็เลยบอกว่าต้องเอาตัวผมถึงจะสาวถึงนายคนนี้ได้ คือทาง ชายฉกรรจ์กลุ่มนี้เออผมขอบอกว่าเขาใช้วิธีเนี่ยในการเข้าหาผมเนี่ยผิดพลาดไปหน่อย คือว่าใช้การจู่โจมแล้วค้นตัวแล้วก็เอาทรัพย์สินของผมเนี่ยไปทั้งหมด แล้วก็ใช้โทรศัพท์ของผมเนี่ย เข้า เค-Bank คุยแชททำทุกสิ่งทุกอย่างโดยที่ตำรวจเนี่ยทำเองแล้วก็ขู่บังคับ ให้ผมเนี่ยอัดวิดีโอส่งให้คนบุคคลที่สามเนี่ยที่เขาต้องการได้ตัวเนี่ยเพื่อทำการล่อซื้อยาเสพติด แล้วก็ใช้เงินในการที่ผมเนี่ยขายผ้า เอาไปล่อซื้อยาเสพติด แล้วก็จ่ายเงินค่าแก๊ปจนทางเจ้าหน้าที่ชายฉกรรจ์กลุ่มเนี้ย ได้เอ่อได้ของกลางมาแล้วก็ทำการล่อซื้อยาจนสำเร็จ แล้วก็สาวไปถึงบุคคลคนนี้ที่เขาต้องการ แต่ก็เกิดการเอ่อ พูดพูดได้ใช่ไหมครับ
อ่าพูดว่าอะไรฮะ
เอ่อเสียเงิน เสียใต้โต๊ะอะไรเงี้ยเสียสองแสนเนี่ยเขาเคลียร์กัน
อ่า ได้ได้ครับอย่าอย่าเอ่ยชื่อครับ
ก็เกิดการแบบว่า เคลียร์กันระหว่างเอ่อชายฉกรรจ์กลุ่มนี้กับบุคคลที่เขาต้องการเนี่ยโดยเสียเงินไปทั้งหมดเนี่ยสองแสนโดยตัวผมเองแล้วก็แฟนเนี่ยได้แบบว่าอัดคลิปเสียง มีภาพมีข้อความมีสลิปมีทุกอย่างหลักฐานทุกอย่าง
มีสลิปไหมสลิปการโอน
แล้วก็มีคำพูดของบุคคลบุคคลหนึ่งพูดว่าที่ตำรวจกลุ่มนี้เขาเอ่ยเลยว่าเป็นตำรวจสภ.บางกรวย เขาบอกเลยว่าตำรวจกลุ่มนี้ทำอ่ะเพราะอยากได้เงิน เขาอยากได้เงินเขาเลยต้องทำแบบนี้ และสุดท้ายเขาก็ได้เงินไปจำนวน สองแสน บาท ครับผมและผมก็พยายามจะติดต่อสอบถามเขาว่าแล้วที่ผมโดนเนี่ยคือโดนเรื่องอะไรเขาก็ไม่บอก โดยมีการติดต่อมาว่าให้ผมเนี่ยเข้าไปเอาโทรศัพท์ หรือให้แฟนเนี่ยเข้าไป เพื่อที่จะทำการเออเขาเรียกอะไรนะเธอที่เขาบอกอะ ทำแผนนะ
เขาจะต้องทำแผนค่ะ
ต้องทำแผน โดยที่ผมก็อาจขอแบบว่าคำอธิบายจากตำรวจเนี่ยทุกอย่างว่าแล้วสรุปว่าผมอะ โดนเรื่องอะไรผิดอะไร เพราะว่าตรวจฉี่ก็ไม่เจออะไร ค้นรถก็ไม่เจออะไร แล้วทรัพย์สินของผมในรถเนี่ยก็หายไป โทรศัพท์ iPhone ของแฟนผมเขาเอาไปเงินสดที่อยู่ในรถเขาก็เอาไปครับ
เห็นแฟนบอกประมาณเท่าไหร่ฮะสองแสนอ่ะ
สองแสนกว่า
เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยตอนนี้รวมทรัพย์สินมูลค่าที่ผมเสียหายเนี่ยสองแสนบาท
ประเมินมูลค่า
ประมาณนี้นะครับ เพราะว่ามันจะไปหนักตรงพระเครื่อง
มีพระอะไรมั่งฮะ
เอ่อมีเอ่อหลวงพ่อท่านคล้ายรุ่นหนึ่งหลวงพ่อปานแล้วก็มีดหมอหลวงพ่อเกาะ คือว่าตอนนี้มันหาไม่ได้แล้วของพวกนี้
ของนิยมทั้ง
หลวงพ่อสด
ใช่แล้วก็เป็นเงินสดจำนวน
นั้นเลย
เจ็ดพันสามร้อย บาท แล้วก็เป็นเงินใน เค-Bank
เคแบงค์เท่าไหร่ครับ
เอ่อเงินใน เค-Bank เนี่ยมีประมาณ ห้าพัน กว่าบาทใช่ครับเขาขอรหัสขู่บังคับผมเพื่อที่จะเอารหัส K-Bank
ครับ เล่าต่อเลยครับเล่าต่อเลย
ค่ะ
และตอนนี้แฟนผมเนี่ยเขาก็ได้ข้อมูลเพราะว่าโทรศัพท์ของผมเนี่ยมัน sync sync กับเอ่อ cloud เข้า Google นะครับก็จะมีการ รู้หมดเลยไทม์ไลน์ที่ตำรวจเอาโทรศัพท์ผมไปเนี่ยตั้งแต่ตอนกี่โมงเข้าไปทำอะไรบ้างอะไรในแอปทุกอย่างเขาเข้าไปแอป ไลน์ แมน เข้า เค-Bank แล้วก็ไปลบประวัติทุกอย่างที่ใช้ในโทรศัพท์ผมโดยมีการติดต่อหาบุคคลอื่นหลายๆคนด้วย ครับผมตรงนี้ผมรู้สึกว่ามันกระทำเกินกว่าเหตุครับเพราะมันเป็นสิทธิของผม ซึ่งผมก็ไม่รับคำตอบจากทางชายฉกรรจ์ที่อ้างตัวว่าเป็นตำรวจกลุ่มนี้เลย
เขามากี่คน
มากันสี่คนครับ
สี่คนมารถอะไร
เออมารถกระบะครับผมโตโยต้า
แล้วแล้วมันมีมีใครใส่เครื่องแบบไหม
ไม่มีครับ
มันมีใครแสดงบัตรไหม
มีครับแค่คนเดียวแต่ก็แสดงบัตรโดยการที่เอาออกมาแว็บเดียวแล้วก็เก็บ
ก็เก็บ
แล้วผมก็ถามว่าพี่ครับผมขอดูหน่อยพี่ชื่ออะไรมาจากหน่วยงานไหนเขาก็ไม่บอก
ได้ได้เห็นไหม
บอกให้ผมอยู่เฉยๆถ้าไม่อยากติดคุก
มีการทำร้ายร่างกายไหม
แล้วก็มีการเกิดการทำร้ายร่างกาย
อ่าเล่า
เราเรา
เกิดขึ้น
ว่ายังไง
มั่นใจไงว่าเขาเป็นตำรวจไม่ใช่แอบอ้าง
ก็ผมถามแล้วเขาก็ไม่ตอบ ผมไม่ได้มั่นใจเลยตอนนั้นแต่ผมกลัวครับ
ที่คุณไม่ระบุว่าว่าบางกรวยอ่ะ คุณรู้ได้ไงว่าเราบางกรวย
อ๋ออันนั้นต้องคือหลังจากนั้นแล้ว
หลังจากนั้น
ครับผมผมก็ติดต่อสอบถามไปเพราะว่าเขาใช้ Facebook ส่วนตัวของผมเนี่ย ติดต่อมาทักมาหาแฟนผม อ่าเขาบอกว่าพรุ่งนี้คือเรื่องเกิดวันที่เก้าเขาทักมาเอ่อคืนวันนั้นแหละเขาบอกว่าพรุ่งนี้
สามทุ่มกว่า
ให้ผมอ่ะเข้าไปที่สภ.บางกรวยชั้นสามห้องสืบ
ก่อนเที่ยงคืน
ไปเอาโทรศัพท์ที่ห้องสารวัตร
ครับ
ครับผม
เราก็เลยมั่นใจแล้วไปเอาไหม
เล่าต่อเลยฮะ
ตอนนั้นก็ยังไม่มั่นใจครับ ผมก็ยังได้โทรสอบถามไปทางสภ.บางกรวย แล้วก็ขอเบอร์ห้องสืบ โดยทีแรกเนี่ยเกิดการปฏิเสธและบ่ายเบี่ยงที่จะไม่ให้เบอร์โทรศัพท์ อ่า จนผมต้องแบบว่าโกหกอะว่าผมจะมาให้ข่าว
ให้ข้อมูล
แบบว่าให้ข้อมูลอะไรเงี้ยเขาก็เลยให้เบอร์มาเป็นชื่อเบอร์ของหมวดวรรณชัย ครับผมและ
เอ่ยได้ไหม
หมวดวรรณชัยคนนี้ก็คือหนึ่งในสี่ที่มาร่วมกัน เอ่อกันโชคทรัพย์ผม
ครับ
ได้ได้ไปเจอตัวที่โรงพักกันบ้างไหม
ไม่ครับผมไม่กล้าไปจริงๆผมกลัว
ไม่ได้ไปเลยใช่ไหมตั้งแต่เกิดเหตุ
ใช่ผมกลัวมากเพราะผมโดนข่มขู่
กลัวเหรอ
กลัว
ทุกทางเลยตอนเนี้ย จากชายชายกลุ่มที่ว่าโดนล่อซื้อเนี่ยที่เขาไปจับกลุ่มกันเนี่ย เพราะว่าตำรวจกลุ่มเนี้ยชายการกลุ่มเนี้ยไปบอกเอ่อบุคคลคนเนี้ยว่าผมเป็นคนให้ข้อมูลเขามาเขาก็เลยเกิดความโกรธแค้นผม คือว่าสุดท้ายเนี่ยคือเขาขู่ที่จะอุ้มลูกสาวผมวัยสี่ขวบตอนเนี้ยครับ
เออ เล่าให้ฟังว่ายังไงฮะ
มีคลิปเสียงทุกอย่าง มีคลิปเสียงที่เขาคุยกับตำรวจ มีคลิปเสียงที่เขาคุยกับเพื่อนเขาจ้างวานที่จะมาอุ้มลูกสาวผม ส่งรูปปืนมาขู่ ส่งข้อความมาขู่ทำร้ายผม จะส่งคนมารุมตบแฟนผม
ส่งมาทางไหนทางแชทเหรอ
ใช่ครับ
รูปปืนแชทอะไร
เป็นคลิปเสียง
เป็นคลิปเสียงด้วยแล้วก็เป็นแชทรูปปืนน่ะเป็นในแชท Facebook ครับผม
อ๋อ Messenger
ใช่ ซึ่งแฟนผมเนี่ยคือว่าเขาแคปเก็บไว้ทันหมด
บล็อกมา
ใช่ครับ
แล้วเหตุเกิดเนี่ยเมื่อวันที่เท่าไหร่
วันที่เท่าไหร่ครับที่บริเวณ
วันที่เก้าครับ
เก้ากรกฎาคมที่ผ่านมานี่นะ
ไหนที่ไหน
ใช่ครับ
ท้องที่อะไร
ที่ไหน
เอ่อท้องที่สภ.บางกรวยครับ
ท้องที่เขาเองเลยด้วย
ใช่ครับ
วัดอะไรนะเห็น
วัดตาละเกครับ ซอยวัดตาละเกใช่ครับ
แล้วมีพยานไหมมีมี
มีครับ
วงจรปิดมีอะไรไหม
เอ่อกล้องวงจรปิดเนี่ยมันมีแค่ตรงหน้ารถ เพราะว่าหนึ่งในในในกลุ่มของชายฉกรรจ์เนี่ยเขาได้ไปลบ ไปเอาเมมผมออกอะเมมหน้ากล้องอะออกไป
memory ของเรา
เขาเขาไม่ได้เขาไม่ได้เอาออกแต่ว่ามันมีการกล้องในรถหนูอะค่ะมันจะมีหนึ่ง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 เลนค่ะ
ขออนุญาตครับ ครับพูดเลยฮะ
มันจะมีหนึ่งเลนนะคะที่ส่องออกไปทางหน้าถนนแล้วก็หนึ่งเลนที่ที่ที่จับเข้ามาในในรถอะค่ะมันมีการโดนไอ้ที่ผลักเข้ามาในรถอะค่ะมันมีการโดนผลักมันมีการโดนผลักออกไปอะค่ะแล้วก็เหมือนกับโดน
เหยียบไปนะ พูดดังๆ
hard reset ออกไปแล้วตรงนั้นแต่มันมีการ record ว่าวันนี้เวลานี้มันมันมีการบันทึกไว้แต่พอเรากดเข้าไปดูข้อมูลนะคะ ข้อมูลเราไม่สามารถจะดูได้แล้วนะตรงนั้น แต่มันยังโชคดีตรงที่ว่าตรงรถของเอ่อ ของลูกค้าค่ะ มันมีกล้องวงจรปิด จับป้ายทะเบียนของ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 รถคันนั้นเอาไว้ได้ค่ะ
ของรถคันนั้น
แล้วก็ อ่านี่คือเป็นหลักฐานว่าตั้งแต่ตอนนั้น อ่าแฟนหนูอยู่กับเขามาตลอดเลย แล้วก็มีการส่งข้อความหาหาตัวหนูเองเนี่ยเป็นระยะระยะ จนประมาณสักสี่โมงเนาะ ติดต่อไม่ได้แล้ว ติดต่อไม่ได้อีกแล้วคือหนูเป็นห่วงมากว่าเขาเป็นอะไรหรือเปล่าเขาเป็นยังไง จนเอ่อมีกลุ่มเพื่อนของคนที่ตำรวจไปล่อซื้ออะค่ะ โทรมาต่อว่าหนูว่าแบบเอ้ย แฟนมึงเนี่ยไปล่อซื้อนะทำไมทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จนหนูหนูก็มีความรู้สึกว่า หนูก็เลยขอโทษนะคะ หนูก็เลยอัดหน้าจอไว้ หนูบอกได้ยินแน่หรือเปล่า ชัวร์หรือเปล่า ว่าเป็นตำรวจบอกชัวร์หนูบอกเฮ้ยตำรวจนะเว้ย ไม่ใช่โจรกิ๊กก๊อกข้างถนนอะไรนะ มันจะมาปล่อยข่าวแบบให้อัดอย่างนี้เลยเหรอ มันต้อง save ตัวเองไหมอ่ะเขาบอกว่า ก็ตำรวจมันต้องหาเงินไง เขาพูดแบบนี้ มันก็เลยต้องให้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 เพื่อนนะคะใช้ใช้โทรศัพท์เพื่อหาเงิน แล้วเขาก็ส่งข้อความไลน์มาที่เพื่อนๆรวบรวมเงินช่วยกันนะคะหนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันบาท แล้วส่งมาให้หนูดูหนูก็กด save ทันอีกนะตรงนี้ แล้วคือพวกตอนนี้พวกหนูโดนคุกคามมากๆเลยอะค่ะ คือ ตอนนี้คือเอาตรงๆ คือถามว่าหนูพวกหนูกลัวไหมอะหนูหนูกลัวกลัวมาก แต่ที่กลัวที่สุดคือกลัวลูกหนูจะไม่ ไม่มีเงินจะกินข้าวอะค่ะ ทุกวันนี้ถ้าไม่ได้เงินที่ยืมยืมพี่ๆเขาไปอะหนูไม่มีเงินให้ลูกหนูกินข้าวแล้ว
ได้พี่คิงด้วย
ถ้าไม่ได้พี่คิงช่วยวันนี้คือหนูไม่รู้จะทำยังไงแล้วค่ะ
ลูกสี่ขวบอยู่กับใครตอนนี้
อยู่อยู่อยู่บนรถเนี่ยครับ
อยู่บนรถค่ะ
ไม่อยู่อยู่กับเราใช่ไหมเราดูแลอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับพี่
ใช่ค่ะ
บ้านที่พักของเราเนี่ยอยู่ที่ไหนพื้นที่ไหน
เอ่อบางนาครับอยู่แบริ่ง
แบริ่งนะ
อยู่สมุทรปราการค่ะ
สมุทรปราการครับ
พูดต่อเลยครับ
แถวนั้นไปคือไปสั่งซื้อเครื่องสังฆภัณฑ์
ค่ะ
ใช่ครับ
แต่เดี๋ยวให้อาจารย์พูดต่อ
แล้วดำเนินเดินเดินดำเนินคดีอะไรปะเราอะ
ไม่ต้องตามไปแล้ว
นี่เหตุการณ์ผ่านมาสองอาทิตย์แล้วเนี่ย คุณได้ไปแจ้งความดำเนินคดีอะไรกับใครบ้างไหม
บางโพงพาง
คือเบื้องต้นนะคะหนูหนูหนูไม่กล้าไปเนาะเพราะว่าเจ้าเจ้าของพื้นที่เนี่ยทำแบบเนี้ยหนูหนูไม่กล้าไปจริงๆไม่มั่นใจจริงๆหนู
ไม่มั่นใจ
ไม่มั่นใจเกรงความไม่ปลอดภัยนะ
กลัว ใช่ค่ะ แบบตอนนี้สภาพจิตใจพวกหนูย่ำแย่มาก เราไปที่ไหนนะเธอ
เอ่อบางโพงพาง
คือตอนแรกหนูได้โทรไปหาสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ได้เล่าให้ฟังที่ call center อะค่ะ คือ call center บอกว่าโอเค ถ้าน้องเกิดความไม่สบายใจน้องไปสอนอไหนก็ได้ แล้วเล่าให้ฟังแล้วบอกว่าเราอะไม่สบายใจนะ รู้สึกไม่ปลอดภัย ไปแจ้งความที่สอนอไหนก็ได้ หนูก็เลยตัดสินใจไปสอนอบางโพงพางค่ะ เพราะตอนนั้นไปธุระแถวนั้น เขาไม่รับค่ะ เขาไล่ให้หนูกลับไปที่บางกรวย
เขาแนะนำให้กลับไปกับบางกรวยท้องที่เกิดเหตุ
ใช่ ซึ่งหนูบอกแล้วว่าพี่ หนูโดนทำอย่างเงี้ย หนูไม่กล้า หนูไม่กล้าจริง ๆ คือเจ้าของพื้นที่มาทำอย่างเงี้ย จะให้หนูกลับไปเหรอพี่ สงสารหนูหน่อยเหอะ คือสิ่งที่หนูได้กลับมาคือจะให้หนูกลับไปที่นั้นที่เดียวเลย ค่ะ แล้วคือตอนนี้คือที่หนูออกมาร้องหาจ่าคิงตอนนี้คือสิ่งที่มันสุดจะทนก็คือยิ่งกว่าไม่มีกินก็คือ ทางตำรวจเนี่ยมาบังคับให้พวกเราอ่ะให้แฟนหนูทำแบบนี้แล้วอ่ะคุณไม่เซฟข้อมูลของผู้ที่ให้ข้อมูลเลยอ่ะคุณบอกหมดเลยว่าได้ข้อมูลมาจากแฟนหนูทำอะไรยังไงยังไงทั้งๆที่พวกคุณเป็นคนเอาไปพิมพ์เองเงินจะซื้อยาก็เป็นเงินของพวกเราอ่ะคือมันมีความเป็นมนุษย์อยู่หรือเปล่าอ่ะคือแล้วล่าสุดคือตอนนี้ลูกสาวหนูสี่ขวบอ่ะกำลังจะโดนพวกเขาอุ้มอ่ะเพราะเขาแค้นคิดว่าพวกเราสองคนเป็นคนทำอ่ะคือหนูหนูช่วยหนูหน่อยเถอะค่ะใครๆก็ได้คือแบบ
เลย
พี่ช่วยหนูหน่อยคือตอนนี้ลูกหนูจะไม่มีกินแล้วพี่คือช่วยช่วยพวกหนูหน่อย
ไอ้ที่ที่ที่บอกว่าจะอุ้มนี่คือคือใคร
ใครฮะใครจะอุ้ม
ใครจะอุ้ม
ก็คือคนที่ตำรวจไปล่อซื้ออะค่ะ
อ๋อ
คือตอนนี้ตำรวจบอกไปหมดเลยว่าได้ได้ข้อมูลมาจากแฟนหนูคือทุกอย่างคือคือตอนนี้เขาแค้นมากอะแล้วลูกหนูสี่ขวบเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะค่ะหนูขอวอนผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องผู้บังคับบัญชาการช่วยหนูหน่อยคือตอนเนี้ยเงินที่พวกคุณเอาไปอะมันเป็นค่าเช่าห้องมันเป็นเงินที่ผ่อนรถหนูแล้วคือตอนนี้เขาจะไล่หนูออกจากห้องอยู่แล้วว่าหนูจ่ายช้าหนูจะไม่มีที่ซุกหัวนอนกันอยู่แล้วช่วยหนูหน่อยช่วยหนูด้วย
ได้ได้ได้เอาใครจะถามอะไรเพิ่มไหมเดี๋ยวพี่คิงจะได้สรุปมาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา
ช่วยหนูหน่อย
แล้ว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 ไอ้ทางกลุ่มที่อ้างตัวตำรวจบางกรวยอ่ะเขาติดต่อมาครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
เอ่อติดต่อมาครั้งสุดท้ายน่าจะวันที่สิบสี่ครับ
สิบสี่แล้วหลัง
ไม่เขาไม่ได้ติดต่อมานะ แต่เป็นผมเนี่ยที่ติดต่อไป
เออ
คือว่าผมมาโทรไป
พูดดังๆครับ
ที่ติดต่อได้
สอบถาม
พูดดังๆ
สอบถามว่าพี่พี่ทำแบบเนี้ยแล้วความปลอดภัยผมมาอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ย คือเขาก็จะบ่ายเบี่ยงเขาไม่ตอบแล้วเขาจะไม่คุยเรื่องพวกนี้เลย เขาคือย้ำแค่ว่าให้ผมไปที่สภเพื่อไปเอาโทรศัพท์ จะได้มีเงินใช้แค่นั้น
แต่ยังไม่ได้ไปเอาคืนมาใช่ไหม
ไม่กล้าไปจริงๆ
โทรศัพท์ยังอยู่กับเขาใช่ไหม
ใช่ครับ
แม้แต่เงินที่ไปล่อซื้อยาเขาก็ไม่ได้พูดถึงเลยอ่ะเขาไม่คืนหนูเลยอ่ะ
ใช่ ใช่
ทรัพย์สินอย่างอื่นอีก
อ่าพูดเลยอ่าแล้วเอาเอาเงินเราไปล่อซื้อเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับคุณอ่ะเล่าให้ฟังหน่อยครับให้ผู้สื่อข่าวฟัง
ก็คือว่าเขาบอกว่าที่ฟังที่ฟังจากแฟนพูดก็คือเหมือนกับประมาณว่าเขาอยากได้หลักฐาน
แล้วมาเอาเงินเรา
เขาจะ เขาจะเอาตรงนี้เป็นหลักฐานหนูขอถามหน่อยว่าคุณอยากได้ผลงานอ่ะทำไมคุณไม่ลงทุนอ่ะพวกหนูจะไปค้าขายหนูยังต้องเอาเงินของตัวเองลงทุนเลยอ่ะแล้วคือตรงนี้หนูก็อยากจะถามว่าแบบเจ้าหน้าที่เขาไม่มีงบประมาณอะไรมาทำในเรื่องตรงนี้เหรอคะคือคืนหนูมาเถอะค่ะคือเงินเดือนของพวกคุณอ่ะมันมันมันเยอะมากกว่าพวกเราอยู่แล้ว คือแค่แฟนหนูวิ่งไปขายเนี่ยวันวันหนึ่งอ่ะมันมันก็หนักมากพอแล้ว
ขายอะไรครับ
ขายเครื่องสังฆภัณฑ์นะคะ แล้วก็ตัวหนูเองอ่ะกว่าจะได้เงินมาแต่ละบาทหนูนั่งดูดวง จะเป็นจะตายกว่าจะได้ตรงเนี้ยคือหนูมาเถอะค่ะหนูขอร้องช่วยมารับผิดชอบตรงนี้หน่อย คือสิ้นเดือนเนี้ยหนูโดนไล่ออกจาก คอนโดแล้วเพราะหนู
เสียหายประมาณเท่าไหร่ฮะที่เขาเอาไป
สองแสนกว่าบาทนี่ยังไม่รวมกับว่าเงินที่หนูจะต้องไปวางมัดจำห้องใหม่อะค่ะ อีก คือตอนนี้หนูไม่มีเลยจริงๆใช่ค่ะตีเป็นมูลค่าแล้วประมาณนั้นค่ะ
ที่ตำรวจเอาไปประมาณสองแสนกว่า ครับ
คือ หนูขอร้องคือหนูมาเถอะค่ะหนูไม่ได้ขอร้องในฐานะผู้เสียหายหนูขอร้องในฐานะที่หนูเป็น เป็นแม่คนหนึ่งอะหนูหนูทนเห็นลูกหนูอดไม่ได้แล้วอะทุกวันอะกินแต่ไข่ทุกมื้อเลยอะแล้วยืมเพื่อนทุกวันวันละร้อยสองร้อยอะใครมันจะให้หนูยืมได้ตลอดอะพี่
อืม อ่าแล้วแล้วลูกไม่ได้ไปเรียนเหรอครับ
หนูหนูไม่กล้าให้ลูกไปโรงเรียนจริงๆคือ ให้ลูกไปหนูก็กลัวว่าหนูจะได้เจอหน้าลูกอีกไหมทุกวันหนูถามตัวเองว่า ฉันจะได้เจอหน้าลูกกลับมาเจอกันอีกไหมทุกวันแต่จะ
ยืน เดี๋ยวพี่คิงขอถามยืนยืนยันในคลิปนะที่ว่ามีการจะอุ้มลูกที่โรงเรียนเนี่ยมีใช่ไหมฮะ
มีค่ะหนูมีคลิปเสียง
เดี๋ยวให้ผู้สื่อข่าวดูนะครับ
ให้ผู้สื่อข่าวได้ฟังกันเลยค่ะว่าหนูมีคลิปเสียงจริงๆอ่ากับนายก
เป็นเป็นการพูดคุยกับใครใครกับใคร
กับนายขอที่เป็นเพื่อนกัน นายกเนี่ยเป็นคนที่ตำรวจไปล่อซื้อ ค่ะนายขอเนี่ยเป็นคนที่เคยผิดใจกันกับแฟนหนูเคยเป็นเพื่อนกันทั้งหมดสามคนนี้เป็นเพื่อนกัน แล้วก็คือเหมือนนายกเนี่ยพยายามจะสืบหาที่อยู่หนูตอนนี้เขารู้แล้วว่าเราอะอยู่ตรงไหน ค่ะ คือ หนู จะไม่ให้ลูกไปโรงเรียนก็ไม่ได้จะให้ไปก็ไม่รู้จะได้เจอหน้าลูกอีกหรือเปล่า
โอเค เป็นห่วงสวัสดิภาพลูกของเรา
ใช่ค่ะ
ใครถามเพิ่มเติมไหมพี่คิงจะได้สรุป
ได้ถามเพิ่มเติมไหมครับ ครับ
อ่ะพี่คิงสรุปเลยเรื่องนี้
ครับอ่าอย่างนี้ฮะเรื่องวันนี้ก็ฝากไปถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับแล้วก็ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองแล้วก็อ่าพี่น้องประชาชนสองคนผัวเมียเนี่ยตอนเนี้ยลูกไม่กล้าไปโรงเรียนกลัวอุ้มฮะผมก็วิงบอลอ่าพูดไปถึงผู้บัญชาการสอบสวนกลางหรือกองปราบอ่าพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชนะฮะวันนี้ก็มาอาจจะให้น้องสองคนเนี่ยอ่าให้ทางกองปราบช่วยดูแลเรื่องความปลอดภัยครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยพูดง่ายเด็กเนี่ย ไม่กล้าไปโรงเรียนเลยฮะเพราะว่ามีการข่มขู่ต่างๆนานาครับก็หลังจากนี้เดี๋ยวผมจะพาน้องทั้งสองคนเข้าพบพนักงานสอบสวนว่าคดีนี้จะเข้าข่ายมาตราไหนคดีไหนก็พูดง่ายถ้าตำรวจกระทำความผิดจริงก็ต้องนิ้วไม่ดีก็ต้องตัดทิ้งครับก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับน้องขอยืนยันว่าถ้ามีการตามกฎหมายถ้ามีเอาเงินของน้องไปน้องจะอดตายแล้วก็เอามาคืนเขาครับก็ออกมาเลยฮะมันจะได้จบหรือมาพูดคุยกันได้ครับก็ถ้าพูดคุยกันได้น้องบอกผมว่าเขาก็ไม่อยากขึ้นโรงขึ้นศาลก็มาคุยแล้วให้ผู้ใหญ่เป็นกลางครับ ให้ผู้ใหญ่ผู้ทางผู้บัญชาการตำรวจภาคหนึ่งครับให้เป็นกลางแล้วก็หรือผู้บังคับการนนทบุรีครับลงมาดูเคสนี้ฮะเพราะว่าตอนนี้เจ้าทุกข์ก็พูดง่ายจิตใจแย่ฮะลูกเลิกก็ก็บอกแล้วฮะวันนี้ลูกเคยกินดีกินนม กินเนื้อหนังมังสาตอนนี้พูดง่ายกินแต่ไข่ต้มครับก็เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะพาสองคนเข้าพบพนักงานสอบสวนต่อไปครับ
โอเค อ่ะก่อนอื่นก็ปิดแล้วพี่พี่คิงถึง
มีถามชื่อนามสกุล
เอฟ ซี พี่คิงอีกทีนึง เรื่องชับอ่ากำหนดหมายกำหนดการไอ้ก็ไอ้กำหนดการของหลวงพ่อเล็ก ให้ เอฟ ซี พี่พี่คิงอ่ะพูดอีกรอบ
อ๋ออย่างนี้ฮะถ้าถ้าใครไปนะครับคือพูดง่ายทางหลวงพ่อเล็กผมเนี่ยก็มีสวด พระธรรม อ่า อ่าอย่างนี้ฮะเพราะว่าวันวันจันทร์เป็นวันสุดท้ายนะครับเวลาทุ่มครึ่งที่สำนักสงฆ์เขาช่องลมจังหวัดสระบุรีที่อำเภอปากช่องนครราชสีมาครับขอบคุณครับ เอฟ ซี ครับ อ่ะมีใครถามเบอร์โทรศัพท์
เราที่เขาไปล่อซื้อมันล่อซื้อได้ไหม
กลุ่มเพื่อนที่ที่ว่า
ล่อซื้อได้ได้เยอะ
เอาเงิน
อ่ะ
ไหมอยาก
ของเราไปล่อซื้อเนี่ย ตอนนี้ตำรวจก็ปล่อยตัวออกมาแล้ว
พูดดังๆ
คือไม่ได้โดนจับค่ะ
แต่แต่แต่
ก็พูดง่ายคือไปเคลียร์กัน
ไปที่บ้าน
ออกมา
คนที่เขาไปล่อซื้อ
ค่ะ
ก็โดย
เขามา
เอา
เงินสองแสน
พูดกับผมว่าผมมา
อุปกรณ์
ล่อซื้อกันแล้วก็
แล้วก็
ไม่เจออะไร
ใช่ค่ะ
ไม่เจอของกลางนะเจอเป็นบัญชีม้า
แล้วก็ไปเคลียร์กัน
ใช่ค่ะ
เขาใช้โทรศัพท์เราเขาใช้เงินเราไปล่อ
คือคุณ
ใช่
ใช่ใช่
ซื้อ
มันไม่เกี่ยวกับเขาเลยฮะเนี่ย
ค่ะ
ถามผมถามไหมว่าถ้าไม่เจออะไรเลยอ่ะ
แล้วเขาจะอดตายแล้วมาใช้เงินเขาไปล่อซื้อคุณก็หาเงินกองกลางไปดิ
แล้วที่สำคัญคือคุณมาเปิดเผยข้อมูลหมดเลยไม่ไม่ได้
จะเป็นบัญชีม้าแล้วทำไมเขาไม่ถูก
ไม่ได้ save พวกเราเลย
เออเขาก็ตายฮะ
ซึ่งมันมีคลิปของแฟนที่พยายามโทรคุยกับหมวดวรรณชัยอะค่ะ ว่าพี่ครับ
ไว้แต่มันไม่มีบัตร
พี่ทำแบบนี้ผมก็ตายอะเด็ก
ไปตรวจหรือว่าไปตรวจ
คือเขาแบบพยายามบอกโอ๊ยตอนนี้พี่อยู่ต่างจังหวัด คือค่อยคุย คือมันจะมีคลิปที่แฟนผมบอกเอ้ยพี่พี่จะรับผิดชอบยังไงเนี่ย คือแล้วพี่เอาของผมไปทำไม
นี่เขาเขายัง record กันอยู่ ให้มันเป็น
มียังมี record ให้ได้ได้ฟัง ให้พี่นักข่าวได้ฟัง
เพราะว่ามันไปแยกวงแล้วไง อ๋อไอ้นี่มันยัง record กันอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ คือมัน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 ยังมีเดี๋ยวพี่นักข่าวได้ได้ได้ฟังแน่นอนค่ะตรงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดคลิปเสียงให้ฟังแล้วกัน
คือ
มีคลิปฮะว่าส่งไปตามหมายความมีคลิปมา
เอาไว้เอาเอา
ในเอ
เปิดฮะ
ฟังเสียงไหม
สเอ็มเอสของหนูอะค่ะ
ฟังเสียงหน่อยฮะอ่ะ
เอาเอาเอาฟังเอาเปิดมา
อ่ะอ่ะ
เอาเดี๋ยวผมขอเปิดแค่คลิปเสียงที่เขาจะอุ้มลูกสาว
ที่ว่าอุ้มอ่ะ
บางส่วนบางส่วน
แล้วกันนะ
อ่ะบางส่วนอ่ะเปิดเลยครับ
เออบางส่วนพอ
พี่ๆนักข่าวจะได้รู้ฮะเปิดเลยครับ
โอ้โหเราโดนแก๊งยาขู่ด้วยใช่ไหม
คือโดนด้วย
ที่ส่งให้จ่าก็ได้
พี่คิงเอาไหม
อ่ะพี่ที่เราขู่กับแก๊งยาขู่เราด้วยแก๊งยาเป็นคน
แก๊งยาขู่ด้วยใช่ไหม
ก็ที่จะอุ้มนี่แหละ
ขู่เราว่าจะอุ้ม
ก็ที่จะอุ้มนี่ไงล่ะ
ค่ะใช่
แก๊งยาเป็นคนขู่ตำรวจไม่
เป็นแก๊งยา
save อะไรเลย
ไอ้กอไอ้ขอนี่แหละ
ตำรวจไม่ทำอะไรเลย
ในกรในขอถูกต้องค่ะ
มึงอยู่เหตุการณ์ไอ้เหี้ยรู้ไปหมด
พี่คิงเอาไม้ ที่คอพี่อะไรเออ หรือว่า
แต่แป๊บนึงเปิดไลน์อยู่
ตอนเปิดฟังเสียง
โทรศัพท์ดีๆก็ไปแล้วค่ะ ไปหมดแล้ว
ก็มึงพาด้วย
ยัง
แล้วเราโดนคดีอะไรข้อหาฆ่าเหรอติดมาเท่าไหร่
ผมโดนเอ่อฆ่าตั้งแต่สมัยตอนเรียนเก้าปีครับ
ติดมาเท่าไหร่
ถ้าพี่ๆนักข่าวจำได้เมื่อเก้า
เก้าปีที่แล้ว
ไม่แล้วเราเคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดไหม
ปีที่แล้วจะมีนักศึกษาของสี่พยาค่ะ
สี่พยา
ที่โดนบังคับให้โดด
แม่น้ำเจ้าพระยา
กระโดดน้ำเจ้าพระยาตายอะค่ะ ที่นักศึกษาตีกันอะแฟนหนูคือหนึ่งในนั้นแล้วก็รอดกลับมาได้
ผมว่าแฟนเนี่ยเป็นเป็นนักเรียนช่าง
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ในอดีต
โอเคเจอไหมคลิป
เดี๋ยว เจอไหมฮะเปิดคลิป
แต่ยืนยันใช่ไหมเราไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเลย
ไม่เคยครับผม
ตรวจพร้อมตรวจไหมพร้อมตรวจ
เช็คได้เลยค่ะพร้อมพร้อมค่ะ
พร้อมครับยินดีครับยินดียินดีที่สุด
พร้อมตรวจนะ
เป็นไรครับเป็นไร
อ่ะเปิดเลยครับ
เปิดเสียง
นิติเทอรี่อะไรก็ได้
ใช่อะไรก็ดีอะไรก็แจ๋ว ขอให้มันรับสายแค่นั้นเอง
รู้ตอนนี้รู้แล้วมันอยู่ไหน
ผมรู้ผมรู้หมดเลยหรือไม่ก็เอาอย่างนี้ก็ได้หรือจะเอาแค่แบบว่าเยี่ยๆเลยนะหยาบๆเลยนะ
อืม
ไปเอาลูกมาที่บ้านคนเลี้ยง
เดี๋ยวปะ
ให้คนให้คนเลี้ยงโทรหาโทรหามันอ่ะ
ใช่ด้านนี้เลย
เอาแต้มเยี่ยเลยอ่ะแบบว่าแต่เราไม่ทำอะไรเด็กอยู่แล้วเข้าใจปะก็คือเอาแต้มใจดำเลยอ่ะ
เออใช่ อ๋อมันบอกผัวมันโดนอุ้มเนี่ยผมไม่ให้กลับบ้านเลยนะ
โอ้อุ้มแตงก็อีดอก
ผมขอแค่นี้อ่ะพี่ผมฟังแล้วผมไม่ไหวพี่
โอเคโอเคโอเค
ก็ไม่ไหวฮะ
เพราะมันยาวไปเรื่อย
มันผมได้ยินนะผมไม่โอเคเลย
นี่แสดงว่าคนคนคนแก๊งที่เขาไปไปไปล่อซื้อหรือไปรีดรีดอะไรเนี่ย
คุยได้ฮะจะขอเบอร์ขออะไรขอได้นะครับ
รู้จักเขา
ใช่ครับ
เป็นเพื่อนกันรู้จักกันหมดเลย
ผมรู้จักกับเขาก็คือตอนตอนอยู่ข้างในแต่คือว่าไม่ได้สนิทสนมหรือว่าไม่ได้สานสัมพันธ์กันตอนออกมาอยู่ข้างนอกก็คือว่าทักทายกันปกติเพราะอยู่
ครับ
ธรรมดา
ละแวกใกล้ๆบ้านกัน
ก็เรามีครอบครัวแล้วมีลูก
ใช่เพราะผมก็มีลูกมีเมียแล้ว
เลิกไปแล้วใช่ไหม
ครับผม ใช่เลิกไปคือเลิกเกเรไปแล้วแหละ
เราไปติดคุกชดใช้กรรมมาจนเสร็จแล้วออกมา
ก็ใช้กรรมเรียบร้อย
เรียบร้อยไปแล้ว
ทำงานเป็น
แล้วจบ
ใช่ครับ
เป็นเป็นคนบริสุทธิ์แต่
ไปแล้ว
ใช่
ปรากฏว่าถูก บุคคลแอบอ้างมาเป็นตำรวจเนี่ย
ใช่แล้วรอยสักที่เห็นผมสักเนี่ยผมสักข้างนอกนะครับผมชอบรอยสัก
มายืมมือเรา อ่า ทัดทูทัดทูนะ
ใช่
เป็นช่างสัก
ผมก็เป็นช่างสักผมสักปากสักคิ้วอยู่แล้วด้วย
ครับ
แฟนผมเนี่ยเขาก็ไลฟ์สดดูดวงใน TikTok คือเขาก็มีชื่อในระดับหนึ่งเลยนะ
ครับ
ชื่ออะไรใน TikTok
เออใน TikTok เนี่ยเขาชื่อหมอมิ
หมอมิ
ใช่ครับใช่
ตัวเราก็รับสักด้วย
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้คือ มันกระทบกระเทือนไปทุกทางอ่ะพี่ ใช่ทั้งการทำงานหรือว่าทุกอย่างอ่ะพี่เอาง่ายๆเลยทุกอย่าง
ชีวิตครอบครัว
คือมัน ขอโทษนะคะหนูขออนุญาตหน่อยคือมันมีการแคปรูปแฟนนะคะแล้วก็เอาไปไปไปโพสต์มีข้อความเขียนว่าแบบว่าเออพวกมึงอะโกหกตอแหลตอนที่มึงจี้จับกูอะพวกมึงก็อยู่ด้วยกันแต่ว่าจริงๆแล้วว่าหนูเลี้ยงลูกอยู่ที่บ้านแล้วคืออาชีพของหนูอะค่ะหนูต้องพูดก่อนว่ามันต้องใช้ความเชื่อถือและความศรัทธาเนาะเพราะหนูเป็นหมอดูอะ
ใช่ครับ
คือตอนนี้มันกระทบกระเทือนมากๆจริงๆอะค่ะคือ จริงๆตำรวจไม่น่าจะเปิดเผยข้อมูลตรงนี้เลยอะ จริงๆค่ะคือหนูขอ
กลายเป็นเราไม่ปลอดภัยนะ
กลายเป็นหนูไม่ปลอดภัยหนูทำมาหากินไม่ได้ความน่าเชื่อถือของหนูมันลดลงนะตอนเนี้ย คือหนู หนูขอขอวิงวอนขอพี่นักข่าวทุกๆคนช่วยหนูหน่อยค่ะคือ
เป็นกระบอกเสียงไง
ท่านผู้บัญชาการช่วยหนูหน่อยเถอะค่ะคือตอนเนี้ยหนูหนูแย่กันมากๆจริงๆหนู
ลูกไม่กล้าไปโรงเรียนนะกลัว
หนูไม่คิดว่าเรื่องที่หนูเคยดูในข่าวมันจะเกิดขึ้นกับหนูวันนี้จริงๆค่ะ
โอเค พบตำรวจปะ
ครับ ครับไปฮะเดี๋ยวพาน้องก็พบตำรวจนะ
มาเข้าพบหน้าตำรวจปะ
ขอบคุณนะคะแล้วก็ขอโทษด้วยวันนี้ที่หนูสายจริงๆพี่ๆหนูขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเข้าพบตำรวจเลยปะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรอ่ะมา
ค่ะ
ขอเบอร์ติดต่อ
มาเบอร์อ่ะอ่ะ
ไปก่อนแล้วเดี๋ยวเขา
อ่ะอ่ะอ่ะ
ศูนย์หกสี่ครับ
อ่ะศูนย์หกสี่อ่ะ
สี่ห้าหนึ่ง
สี่
เก้าห้าห้าสาม
ที่บวกมากี่โมง
ฝาก